สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับเซลล์น้องจุ๊บจิ๊บอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามารีวิวเจ้า HONDA Civic เอฟ ซี ปี สองพันสิบเก้า นะคะ สวยดุจดั่งนางฟ้าลงมาจุติเลยจ้า เรามาดูข้างหน้ากันก่อนเลยค่ะว่าของเขามีความโฉบเฉี่ยวยังไงบ้าง เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ไฟเลยนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นไฟแบบโปรเจคเตอร์นะคะ แอล อี ดี มาให้แล้วนะคะ มีไฟเลี้ยวมาให้นะคะ และถัดลงมานะคะ จะเป็นไฟตัดหมอกนะคะ ติดตั้งมาจากโรงงานเลยนะคะ ถัดมาที่กระจังหน้าของเขานะคะ จะเป็นกระจังหน้าแบบโครเมียมนะคะ มีโลโก้สติกเกอร์ Honda แบบนี้เลย สวยๆนะคะ ถัดมานะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันนะคะ ตัวนี้นะคะจะมีไฟเลี้ยวที่แก้มด้านซ้ายและด้านขวาให้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ และถัดมานะคะจะเป็นตัวล้อของเขานะคะ จะเป็นล้อเดิมโรงงานเลยนะคะ แม็กเดิมโรงงานนะคะ Honda มาให้แล้วนะคะ ตัวนี้จะเป็นยาง ปี สองพันยี่สิบ ทั้งสี่เส้นนะคะ ตัวนี้จะเป็นขอบ สิบหก นั่นเองนะคะ แล้วถัดมานะคะ ตัวนี้จะมีไฟเลี้ยวที่หูกระจกนะคะ หูกระจกของเขาจะเป็นสีทูโทนแบบนี้เลยค่ะ สีขาวและสีดำนะคะ ตัดด้วยสีดำแบบนี้นะคะ ถัดมานะคะ จะเป็นมือจับประตูนะคะ สีเดียวกับตัวรถนะคะ แบบนี้เลย แล้วตัวนี้นะคะ จะมีปุ่มปลดล็อกและก็ ปุ่มเปิดรถนะคะ เวลาที่กุญแจอยู่ใกล้ๆนะคะ เราสามารถกดปุ่มตรงนี้ล็อกรถและเปิดรถได้เลยนะคะ ถัดมานะคะจะเป็นคิ้วกันสาดเดิมติดจากโรงงานเลยนะคะ จะมีโลโก้ Civic อยู่ตรงนี้นะคะ ตัวนี้นะคะจะกันแมลงนะคะอืมติดมาทั้งสี่ด้านนะคะสี่บานเลย เดี๋ยวเรามาชมกันที่ด้านหลังกันบ้างนะคะ ด้านหลังของตัว HONDA Civic เอฟ ซี ตัวนี้นะคะ จะมีสปอยเลอร์หลังมาให้แล้วนะคะ และมีไฟเบรกดวงที่สามให้อยู่ตรงนี้นะคะ โลโก้ Honda เหมือนกันนะคะ และถัดลงมานะคะ จะมีปุ่มเซ็นเซอร์ให้สองปุ่มนะคะ และถัดลงมาตัวนี้จะเป็น โครเมียมให้นะคะ ตัดโครเมียมให้ด้านหลังนะคะ ตัวนี้นะคะสามารถเปิดข้างหลังจากรีโมทได้นี่ค่ะ นี่ ได้ยินเสียงกึกแล้วเราก็ยกขึ้นได้เลย หรือจะเปิดตรงนี้ก็ได้นะคะ นี่เปิดตรงข้างๆนี้ ตัวนี้นะคะมีกล้องหลังมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ด้านหลังนะคะ ช่องเก็บสัมภาระของเขาก็จะมีถาดพลาสติกรองมาให้นะคะ นี่เลย และที่สำคัญนะคะ เครื่องมือยางอะไหล่แม่แรงครบนะคะ แม็กยางอะไหล่แม่แรงใหม่เอี่ยมไม่เคยลงพื้นนะคะ ตัวนี้นะคะ สามารถนะคะเดินทางไกลนะคะ ไปไหนมาไหนได้เลยนะคะ พร้อมเดินทางกับลูกค้าทุกท่านนะคะ นะคะ จะเป็นไฟท้ายแบบก้ามปูเห็นไหมคะ ลักษณะของเขาจะคล้ายก้ามปูนะคะ ตัวนี้นะคะ ไฟเบรกแล้วก็ไฟท้ายของเขานะคะ จะเป็นแบบ แอล อี ดี แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันบ้างนะคะ ภายในของเขานะคะ ตัวนี้นะคะพวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันนะคะ ตัวนี้จะมีแอร์แบ็กที่พวงมาลัยและที่คอนโซลด้านหน้าของเขานะคะ คอนโซลด้านหน้าของเขาจะเป็นดีไซน์โฉบเฉี่ยวหรูหรามากนะคะ เป็นสีดำและมีโครเมียมตัดตรงนี้นะคะ เครื่องเล่นเดิมนะคะ โรงงานนะคะ แอร์ตัวนี้จะเป็นแอร์แบบ ดิจิตอลนั่นเองนะคะ ตัวนี้จะเป็นเกียร์ออโต้และที่สำคัญมีปุ่ม Eco Mode ตรงนี้ด้วยนะคะ เบรกมือของเขาจะเป็นเบรกมือแบบกดขึ้นและกดลงนั่นเองนะคะ ตัวนี้กระจกปรับไฟฟ้าทั้ง สี่ บานนะคะ จะเป็นออโต้ออโต้คู่หน้านะคะ นี่นะคะจะเป็นเบาะหนังนะคะ เบาะหนังเดิมโรงงานเลยนะคะ เย็บตัดด้วยด้ายสีดำนั่นเองนะคะ โอบกอดสรีระได้ดีมากๆกันเลยทีเดียวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนั่งไปทางไกลไปเหนือล่องใต้ไปแบบสบายๆกันเลยทีเดียวนะคะ มาดูห้องโดยสารข้างหลังกันบ้างนะคะ ห้องโดยสารของเขานะคะ จะนั่งด้วย สองถึงสาม คนนั่นเองนะคะ ที่สำคัญมีที่วางแขนและที่วางแก้วให้ด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะ เครื่องยนต์เบนซินนะคะ สี่สูบนะคะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า และเอ่อ ซีซี หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด แรงม้านั่นเองนะคะ ตัวนี้นะคะ ของเหลวเปลี่ยนถ่ายจากศูนย์มาให้แล้วนะคะ ตัวนี้นะคะ รถคันนี้ป้ายแดงมือเดียวนั่นเองนะคะ รถเดิมแท้แน่นอนนะคะ สวยเดิมโรงงานนะคะ เจ้าของเดียว วันนี้นะคะก็ขอจบการรีวิวเจ้า Honda Civic เอฟ ซี หนึ่งจุดแปด อี ปี สองพันสิบเก้า ตัวนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ และที่สำคัญนะคะ สาขาที่หนึ่งนะคะของเรานะคะ จะอยู่ตรงข้ามสนามกีฬา จังหวัดสระบุรีนะคะ ส่วนสาขาที่สองของเรานะคะ จะอยู่เส้นวิหารแดงหินกองนั่นเองนะคะ ฝากทุกคนทุก ทุกท่านนะคะ กดติดตามตรงนี้ได้เลย ตามช่องทางนี้ได้เลยค่ะ